ตอนนี้อยู่ที่ไทม์สแควร์ฝั่งฮ่องกง นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาต่อมาสองสาย คนเยอะมาก
สาวๆเดินกันจะไม่ไหวเลย
เอาเดินกันโอ้ซื้อของช้อปปิ้งกันสนุกสนาน ตอนนี้ขึ้นมาแล้วจากใต้ดินเมื่อกี้ตรงไทม์สแควร์ตอนนี้อยู่ ไทม์สแควร์ใช่ไหมตรงกลาง รอ สาวๆกำลังช้อปปิ้งซื้อของอยู่ที่มอสซินี่ เดี๋ยวจะไปกินเป็ดย่างต่อ
นี่รอเป็ดรอเป็ดมากี่มื้อแล้วเนี่ย
จะได้กินไหมเนี่ย ผ่านที่ไรจะกินแต่เป็ดย่าง
ห่านห่าน
ผ่านยาก
ห่าน
เมื่อกี้จะมากินโจ๊กจอนบอกจะมากินโจ๊กร้านอร่อยปรากฏว่าโจ๊ก
ห่าน ห่านยุ่งกี่ โอ้ ร้าน
กลายเป็นบอดี้ช็อปไปแล้ว
กลายเป็นโจ๊กบอดี้ช็อปเลย
เอ๊ะแหมอดกินเลยโจ๊กเดี๋ยวกินเป็ดแทน
เออ
โอ้แต่ลมแรงมากอากาศหนาวเดินฝ่าจากนู่นมาเกือบดูไม่ทันแล้ว โอ้ไล่มาเรื่อยๆ
สวยงามมาก
สวยงามมากอากาศเย็น นี่พานี่พวกนั้นอยู่ลงลงแพเลยดิไม่ยอมออกมา
ระวังครับ
อยู่ตรงถนนอะไรนะ
แคนตันโรด
ไม่ใช่นาธานเหรอ
แคนตันครับแล้ว
แคนตันแล้วก็ตรงนี้เป็นห้างใหญ่เรียกฮาร์เบอร์
เป็น คือฮาร์เบอร์ซิตี้
มันจะต่อกับโอเชียนเทอร์มินอล
ครับ
สองเกาะไอ้สองห้าง
ครับ
แล้วโรงแรมที่เราพักก็อยู่ข้างหลังโรงแรมนู้น
ด้านหน้าใช่ครับใช่
เออ อีกไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลครับ
เดี๋ยวเราจะกลับตอนประมาณห้าโมงมีเวลาเดินประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่แล้ว
คิดว่าน่าจะซื้อของอะไรได้สักนิดหน่อย นี่เรามาย่านที่พลุกพล่านครับของที่สุดของฮ่องกงนั่นคือย่านนาธาน
ซอยหน้าครับซอยหน้า
ซอยหน้าเขายังไม่ถึงตอนนี้ป้ายขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแยะจะเห็นคนฮ่องกงเดินไปเดินมาสับสนวุ่นวายตอนนี้ผมได้ของแล้วครับที่อยากได้ ตอนนี้มาถึงแล้วครับนาธานโรดเป็นถนนที่เหมาะสำหรับการช้อปปิ้งที่คนไทยทุกคนต้องแวะมาในฝั่งเกาลูนเห็นว่าสองฝั่งข้างทางมีแต่คนเดินไปเดินมาเต็มไปหมด มีร้านให้ช็อปมากมายโดยเฉพาะร้านที่น้องสาวผมชอบมากเนี่ย จิโอดาโน่ถ้าไม่ลดนะไม่มาร้านไหนลดเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะมันรีบมาทันที
เห็นป้ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหม
เจอ เจอห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันโอ้โหทันทีพี่น้องมันลืมหมดเลยสามวงสามี ทิ้งทิ้งว่างๆเราอยู่สองคนที่ประจำ ตอนนี้อยู่ที่เซนาโดสแควร์เป็นถนนที่มีผู้คนพลุกพล่านมากที่สุดในมาเก๊าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่ทุกคนที่มามาเก๊าต้องมาเที่ยวที่นี่ เซนาโดสแควร์หันมาที่ผมสิครับ
อ้าว
เออที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเหมือนกับสยามสแควร์บ้านเรา
มันไม่เห็นมีซูมเลย
เดี๋ยวเราจะไปเดินทัวร์กันว่าข้างในตอนนี้กำลังรออีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มทัวร์อีกกลุ่มหลงไปแล้ว
หากันไม่เจอ
นี่ดูความพลุกพล่านของ มาเก๊า
แล้วตรงนี้เป็นอะไร
อากาศตอนนี้ดีดีกว่าฮ่องกง ลงมานี่ลงมานี่ ตอนนี้อากาศกำลังดีไม่หนาวมาก
สู้กล้องมาก คืออะไร สู้สู้วิดีโอมากเลย
เฮ้ยไม่ได้แหม
อ่ะเร็วเดี๋ยวก็อธิบายดีมันคือ
มันเหมือนบันไดสเปนไงเขาเรียกเรียกแสงสีออกนะเคยบันไดสเปนที่อิตาลีป่ะมันจะเป็นขั้นบันไดแล้วก็
บันไดสเปนนี่อิตาลีมั่วแล้ว
เฮ้ยเขาเรียกบันไดสเปน Spanish
เหรอ
เออ
แล้วมีอะไรอีก
สวยแต่มันตึกเก่าสไตล์ทรงโปรตุเกสเพราะแถวนี้เนี่ยเป็นเรียกอาณานิคมโปรตุเกสมาก่อนตึกจะสวยมากเนี่ย
สังเกต
โค้งบาซ่า
ไกด์ไกด์จะตามกล้องตลอดนะไม่กล้องตามไกด์
ถึงแล้วครับเวเนเชียนสวยมากวันนี้เดินมาถึงตรงกลางล็อบบี้จะเห็นสวย ถ่ายเลยฉากแล้วค่อยโพสมาหาผมหน่อย
แล้วก็ลงมา
ใหญ่มากคิดว่าเดินวันหนึ่งไม่หมดนะเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยเดินอยู่
โอเค
ข้างบนสวย
แหงถ่ายคนขึ้นมาเดี๋ยว เนี่ยเอาแหง
อลังการงานสร้าง
เอานิ่งๆ สอง
ต้นโค้งนะเนี่ย เพิ่งเคยเห็นในเรื่องโค้งขนาดนี้ เออ
แหมตามอย่างใกล้ชิดเลยนะ ไปดูอะไร
จะไปดู เงินทอง มุมนี้ก็สวยเหมือนกันต้องนู่นข้างบนสวย ขอให้เสื้อ ให้โพสพิธีกรหน่อยด้วย
ฮะ
โพสพิธีกรหน่อยแม่
เอาโพสพิธีกรอ่ะ
เออให้สวยใช้ได้มันบันไดเลื่อนโค้งนี่เพิ่งเคยเห็นนะใช้ได้อ่ะ
จะได้
วันนี้พลุงพลังมาหน่อยครับอุปกรณ์เพียบเดี๋ยวจะลงมาเล่นการพนันเผื่อจะ
โอเค
ถูกหวยถูกหวยอะไรเขาไหม เยี่ยมมาก